สวัสดีครับเพื่อนๆครับนะอ่ะวันนี้นะครับนะ มาทำรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับนะเป็นของค่าย Aiersi เหมือนกันนะครับนะนี่จะเป็นโหมดที่เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่เป็น high grade กีตาร์ของ Aiersi นะครับนะตัวนี้นะครับจะเป็น Solid Top นะครับนะแต่ว่างานนี่มันเหมือน All Solid เลยนะครับนะซึ่งตัวนี้นะครับนะชื่อรุ่นโอ้ ยี่ห้อนี้ตั้งชื่อรุ่นซะยาวเลย HG02SR41 นะครับนะตัวนี้นะครับนะมันจะเป็น41 ก็เป็นทรง Dreadnought นะครับนะมาดูสเปคกันก่อนนะครับนะสเปคเนี่ยนะครับนะตัวไม้หน้าเนี่ยนะครับนะตัวไม้หน้าเนี่ยนะครับนะเป็นไม้หน้าต้องบอกว่า เกรดดีเลยเป็นเนี่ยนะครับเป็น silk cross แบบนี้เลยนะครับนะเป็นเกรด 2A 3A เลยนะครับไม้หน้าเนี่ยเป็นเกรดดีเลยนะครับนะแล้วก็ไม้ข้างไม้หลังนี่คือ Indian Rosewood นะครับ Indian Rosewood นะแล้วก็ตัว bridge นะครับเป็น rosewood นะครับตัวไม้หน้าเราจะเห็นไม้หน้าเนี่ยนะครับนะผมไม่รู้ในกล้องเราเห็นป่ะไม้หน้าคือ grain มันจะสวยเลยนะครับ grain ละเอียดเลยนะครับนะเป็น grain เหมือนที่เขาใช้ทำ All Solid นะครับนะแล้วก็ตัว rosette นะครับนะเป็นไม้แบบนี้นะครับเป็นไม้เป็นเมเปิลกับ rosewood ตัดกันท่านี้นะครับนะตัว binding ก็เดินขอบเป็น ABS นะครับนะตัวด้านหลังนะครับจะเดินเป็นbinding เนี่ยตัวเป็นเมเปิลตัดกับ rosewood นะส่วนตัวคอเนี่ยนะครับนะเป็นคอ 3 ชิ้นนะครับนะเป็นคอ 3 ชิ้น ebony คั่นกลางนะครับ fingerboard เป็น rosewood นะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็น fret 45 องศานะครับไม่ได้เป็น fret R นะครับนะ nut กับ saddle นะครับนะเป็นกระดูกนะครับนะเป็นกระดูกนะครับคราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับนะ ด้วยความเป็น dreadnought เนี่ยนะครับนะตัวนี้ต้องบอกว่า ตัวนี้ ได้เสียง dreadnought ที่แบบ แน่น แบบต้องบอกว่าแน่นเลยครับมันแน่นแบบแน่นกีตาร์ผู้ดีเลยครับตัวนี้นะครับนะ เนี่ยมันคือแบบนี่มันคือเสียงกีตาร์แบบ All Solid ราคาแพงๆเลยนะครับนะ เนี่ยเพื่อนๆเห็น balance ไหม เนี่ย balance ตัวนี้คือต้องบอกว่าเป็นกีตาร์กิ้งแรกเนี่ยโอ้โห ตัวนี้ balance ดีมากนะครับผมลอง strum คอร์ดให้ฟังนะครับ เนี่ยดู balance นี่เพื่อนๆนี่ balance ที่ผมว่าตัวนี้เป็นกีตาร์ dreadnought อีกหนึ่งตัวที่ผมเคยดีดมาเพราะตัวนี้มันเสียงดีมากนะเป็นหนึ่งตัวที่ต้องบอกว่าเสียงดีมากอ่ะคราวนี้ถ้าเป็น picking จะเสียงประมาณนี้ ดูสินะครับเนี่ยเสียงมันละมุนมากอ่ะลองเป็น fingerstyle ดูนะครับนะ เนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้ character คือเสียง balance เนี่ยมันจะมีความอุ่น ความกลม ความ แน่นของเนื้อเสียงนะครับนะเนี่ยตัวนี้ balance ต้องบอกว่า balance ดีมากๆนะครับดีมากๆอ่ะนะครับตัวนี้นะครับนะก็รุ่นนี้นะครับนะเดี๋ยวอ่านชื่อรุ่นทีมีแค่ตัวเดียวนะครับนะ HG02SR-41 นะผมสั่งมาลอง test ดูนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าดีเลยนะครับนะคือใครไม่ชอบกีตาร์เสียงแหลมนะชอบกีตาร์เสียงอุ่นๆนุ่มๆเจ้าตัวนี้นะครับนะอุ่นๆนุ่มๆอ่ะตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่11,500 บาทนะครับนะอ่ะตัวนี้ก็ ตอนนี้ตัวนี้ยังประจำการอยู่ที่สาขาพลาซ่าลากูนนะครับนะอ่ะใครที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับนะ11,500 บาทนะครับนะก็ มีเคสมาให้เรียบร้อยนะครับนะอ่ะใครชอบนะ แวะมาลองตัวนี้ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับนะผมว่ามันเป็นกีตาร์ที่ดีมากๆหนึ่งตัวเลยอ่ะโอเคนะครับนะในคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับนะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะฝากเจ้าตัวนี้นะใครชอบ dreadnought เสียงแบบอย่างเงี้ย เสียงกีตาร์ผู้ดีอย่างเงี้ยนะครับนะตัวนี้รับรองไม่ผิดหวังครับ